อาชีพล่าสุดแวร์โซหลังตัดพ้อไร้งานน้องคนดีอยู่ด้วยตลอดรู้ทุกความลำบาก อาชีพล่าสุดแวร์โซหลังตัดพ้อไร้งานน้องคนดีอยู่ด้วยตลอดรู้ทุกความลำบาก สร้างความตกใจอย่างมากเมื่อก่อนหน้านี้แวร์โซอดีตดาราชื่อดัง ก่อนหน้านี้ก็ขายปลาหมึกย่างกับลูกสาวจนกลายเป็นข่าวโด่งดังแถมยังโพสต์ตัดพ้อไร้งานอยากจะไปสมัครงานเด็กปั๊มเซเว่น ซึ่งล่าสุดแวร์โซออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับหนูแหม่มสุริวิภาถึงเรื่องราวชีวิตที่เจอมา จะไปเป็นพนักงานเซเว่นแวร์โซตอนนั้นที่พูดไปเพราะเพ้อค่ะตอนนั้นรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าถ้าจะมารับรอละครอย่างเดียวก็ไม่ได้ คิดว่ามันน่าจะได้เงินดีมองแล้วน่าจะได้เงินหลักหมื่นซึ่งคิดว่าเราทำได้แต่อาจจะงงเรื่องเทคโนโลยี เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตช่วงนี้แวร์โซ เราก็โพสต์ของานบ่อยๆเป็นระยะเพราะงานละครที่เราได้รับส่วนมากแล้วจะไม่ได้รับเต็มเรื่องจะได้รับเป็นตอนบ้าง 2-4 ตอนบ้างรับเช อินทั่วไปเสมือนได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยและเราก็มีรายจ่ายมีค่าใช้จ่าย และพอได้เงินมาเราก็ต้องมาใช้มาแบ่งเกรดมาหมุนในส่วนอื่นที่ต้องบริหารการเงินอีกพอมาถึงช่วงวิกฤตโค วิดงานละครก็เงียบมันก็เลยไม่มีงานซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวทีมงานทั้งกองถ่ายได้รับผลกระทบหมด ความรู้สึกตอนพูดเป็นยังไงแวร์โซเราอยากได้งานเพราะถ้ามีงานก็มีเงินถ้ามีเงินเราก็มีชีวิตดำรงอยู่ได้เลี้ยงลูกได้ ซึ่งภายหลังจากที่โพสต์ไปมันก็ไม่ได้มีงานมันเงียบ เพราะเราเข้าใจในส่วนสถานการณ์ที่เราพูดไปเราไม่ได้ประสบปัญหาคนเดียวแต่หลายคนก็มีปัญหาด้วยน้องคนดีอยู่ด้วยทุกครั้งไหมกับที่แม่โพสต์ คนดีหนูอยู่ด้วยทุกครั้งค่ะเพราะแม่โพสต์เสร็จแล้วก็จะเอาไปให้ดู หนูคิดว่าพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เขามีไว้ระบายความเห็นหนูก็เลยไม่เคยห้าม ทุกครั้งที่แม่โพสต์หนูรู้สึกว่ามันเหมือนการพูดไปมันก็ปกติอยู่แล้วเพราะด้วยสถานการณ์สภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เราปรึกษากันตลอด รู้สึกว่าการที่เราคุยกันตลอดมันเหมือนเป็นการใช้ความคิดรวมกัน ไม่จำเป็นที่เราต้องเครียดเป็นคนเดียวหรือคนหนึ่งเครียดอีกคนก็ต้องหาทางผ่อนคลาย แล้วเวลาเราเห็นเขาเครียดเราก็เลี่ยงไม่ได้ซึ่งก็ยอมรับว่าเราเครียดเหมือนกันแต่มันไม่สามารถแก้ปัญหาได้เราก็พยายามคิดพยายามฝืนตัวเองพยายามเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งเราก็พูดและอธิบายให้แม่ฟังเสมอเห็นขายของด้วยแวร์โซ เราก็ขายของตั้งแต่ยังไม่มีลูกขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างๆตามตลาดนัดก็เคยขายมาแล้ว ซึ่งล่าสุดผันตัวมาขายปลาหมึกซึ่งเวลาเราสั่งเราก็สั่งต้นทุนสูง แต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ขายแล้วเพราะมันเข้าเนื้อและขอมาขายของออนไลน์แต่ก็ปิดตัวไปเนื่องจากทุนเราไม่ไหวสายป่านเราไม่ยาวพอก็เลยหันมาขายบ๊วยรวมรส แต่ก็มาโดนโกงไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วและด้วยเราทำธุรกิจไม่เป็นด้วยซึ่งเราก็พยายามต่อสู้มาโดยตลอด ขายตามตลาดนัดทำมาหมดทุกวันนี้มีรายได้จากไหนแวร์โซตอนนี้ทุกวันนี้ไม่มีรายได้เลยค่ะซึ่งก็เอาเงินเก็บมาใช้เอามาจัดสรรทั้งหมด และเงินเก็บก็เงินเก็บลูกก็ต้องออกมาใช้จนมันค่อยๆเริ่มหมดลง ซึ่งอาจจะใช้ได้อีกประมาณ 2-3 เดือน แต่ช่วงนี้ก็มีคนติดต่อเข้ามาเป็นเจ้าของโรงงานแล้วเขามีสินค้า 1,000 กว่าชนิดให้เราทดลอง เพื่อที่จะสามารถให้เรานำไปขายได้